เฮ็ดดีทุกอย่างเพื่ออ้ายแล้วเด้ แต่อ้ายก็ยังลังเล เทใจให้ยิ่งไม่ คอ สิทิมก็เสียดายสิบายก็ขี้เดียดน้อง สุดท้ายเลือกคนที่สองปะให้น้องน้ำตาลิน ไหล อยู่มาพอเขากับหญิงคนใหม่ จังหูว่าเขาหลายใจ เขาควงคนใหม่ อายจึงกลับมาให้น้องหักษาบัดใจเพมัง แล้วเว้าอ่อยใจหลายครั้ง ว่าเสียดายที่บ่เลือกน้อง เสียดายน้องเฮ็ดหยัง คือจังมาเว้าตอนนี้ แต่ตอนน้องนั้นเฮ็ดดี เจ้าคือนี้นำคนที่สองบาดที่เขาทิม จึงหูว่าเสียดายน้อง เถือเขาเขี่ยตกกระป๋องจึงอยากมาเอาน้องเป็น คู่ เดี๋ยวนี้น้องนั้นทำใจได้แล้วไอเฮ็ดจนใจน้องแป้วบ่อยากเอาแนวอายมาเป็น คู่ บ่แม่นน้องใจดำอายเฮ็ดให้ซ้ำน้องจึงได้เว้า ขอคิดก่อนเด้อยอดสู้ ว่าจะเปิดทางให้สายได้
เช็คเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านนะวันนี้โปรดีเด็ดที่อุบลราชธานีครับวันนี้ขออนุญาตเอาป๋ามานี่ป๋ามานี่ก่อนมานี่ก่อนโอ้โหแดนดีลาฟิวกับฟิวเจอร์ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์ลิง เป็นไงป๋าวันนี้ เดี๋ยวเอาเสียงลงก่อนนะป๋าวันนี้โอ้โหวันนี้ลมแรงครับลมแรงครับบรรยากาศของ ต้นทุ่งนานะป๋าวันนี้เนาะโอ้โหนี่ครับเสียงลม ลมแรงชัดเจนดีวันนี้มาดูชุด หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ที่อุบลราชธานีครับวันนี้ป๋าตองนะชุดนี้ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย มีอะไรบ้างป๋ามาดูที่ตู้เสียงกลางป๋าวันนี้มา เอามาที่ตู้เสียงกลางเราวันนี้โอ้โหนี่ครับ เสียงจัดจ้านมากครับนี่โอ้โหลมแรงครับลมแรง ตู้เสียงกลางเป็นทีดีหนึ่งสิบสองนิ้วนะป๋าตองวันนี้ทีดีหนึ่งสิบสองนิ้วลำโพงเป็นสี่ร้อยวัตต์ด้วยครับนี่มาดูใกล้ๆครับดูใกล้หนึ่งสองเก้าศูนย์ครับสี่ร้อยวัตต์นะตัวนี้เป็นหนึ่งสองเก้า เก้าสิบ แหลมเป็น unit คอม ซี ซี นะป๋านี่คือเสียงสดๆจากตู้ครับนี่ unit คอม ซี ซี network ในตัวนะตะแกรงปั๊มแถมตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานให้ครบเซตพร้อมใช้งานชุดแขนโรงงานเนี่ยครับดูครับนี่ ดูใกล้ๆครับนี่นี่คือชุดแขนโรงงานนะครับนี่สลักลูกปืนที่เราใช้ สลักลูกปืนลูกยางกันกิ้งทั้งหมดสี่ตัวสีโจตันนะป๋าที่เราใช้นี่โอ้โหนี่เป็นสีโจตันไม่อัดยี่สิบมิลเพจหลบฝนครบเซตพร้อมใช้งานนะตัวนี้แล้วก็ชุดนี้ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แถมชุดแขนให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะป๋านี่แถมเฟรมแขนให้ทั้งหมดสี่ชุดนะครับนี่สี่ใบหนึ่งชุดนะครับ นะป๋าเนาะ sub bass เป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดตะแกรงตะแกรงฉีกขอบเหล็กสีระเบิดครบเซตทั้งหมดสี่ใบเสียงอ่าดอกเป็นสิบแปด Pro ทูไม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วนะทั้งหมดสี่ใบนะครับนี่สี่คูณสี่มาดูที่หัวเครื่องครับวันนี้ มาดูที่หัวเครื่องครับมาดูที่หัวเครื่องครับวันนี้ นะครับเอามาดูที่หัวเครื่องนะชุดนี้ป๋าต๋องชุดที่มีอะไรบ้างหัวเครื่องเริ่มต้นที่ power amp ครับนี่เป็น เอ็ม ที สี่ พันห้าร้อย ดี ครับดูใกล้ๆครับนี่ครับนี่ เอ็ม ที สี่พันห้าร้อย ดี แล้วก็มี Equalizer นะครับมี cross แล้วก็ไมลอยรุ่นจูนขึ้นได้ครับเป็นรุ่นเสาหน้าจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้แล้วก็ปลั๊กไฟรุ่นอ่า ที ดี แปด หนึ่งตัวแล้วก็ rack สิบสอง ยู ผิว Kevlar นะครับมุมอลูมิเนียม rack สามฝาฝาหน้าฝาหลังแล้วก็ฝาบนนะครับนี่ไมค์เป็นชุดนี้ครับไมค์มีกระเป๋าให้บ้างมีกระเป๋าให้บ้างนี่มีไมค์ นี่ครับครบเซตพร้อมใช้งานนะชุดนี้ไมค์สองตัวพร้อมกระเป๋ามิกเซอร์เป็นรุ่นสี่ channel ชุดนี้ลงตัวครับมิกเซอร์ สี่ channel สาม parametric นะครับแล้วก็มี aux มีเอฟเฟกแล้วก็ pan ซ้ายขวาปุ่ม on off ยู เอส บี Bluetooth เวทอมสี่สิบแปดโวลต์ครบเซตพร้อมใช้งานตัวนี้นี่ชุดนี้ครับนี่
สองคนต่างกัน
ถือว่าครบเซตพร้อมใช้งานเราชุดนี้นะป๋าแล้วระบบสายครบนะป๋านะ ระบบสายครบเซตครับนี่ นี่สายทั้งหมดสี่เส้นนะครับเราเล่นที่สี่โอห์มครบเซตพร้อมใช้งานสี่คูณสี่ชุดนี้อยู่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทฝากติดตามกันแล้วกันครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีก็ฝากติดตามที่แฟนเพจนะครับกับเพจร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีที่ Facebook อุบลมิวสิกซาวด์แบบไกหรือว่าที่รับชมตอนนี้คือที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอนะครับกับโปรดีทีเด็ดชุดนี้สี่คูณสี่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทขอบคุณทุกการติดตามเอามาดูใกล้ครับมาดูใกล้ครับวันนี้เราลอง เราลองคนคนถือตัวใหม่ครับวันนี้ <laughs> ถือตัวใหม่ นะเอาวันนี้เอาดูชุดนี้นะป๋าตองนะ
ครับผมชุดนี้
ครบไหมป๋าจะดูเพลงให้ป๋า
ครบครับ
พอๆในป๋าวันนี้โอ้โหนี่ครับเรื่องสดๆแล้วเพลงครับนี่
หกหมื่นเก้าพันเก้า
เท่าไหร่นะป๋า
หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับ
ครบไหมป๋านี่ป๋า
ครบครับ
ครบไหม
ครบครับ
นี่ครับโอ้ย นี่ครับนี่ฟังเพลงเพราะๆต้องเลือกเพลงครับนี่ต้องเลือกเพลงก่อนนะป๋านี่
ไม่ตก
นี่ครับนะป๋าต้องเลือกเพลงก่อนป๋าเพลงอะไรมาก็เปิดนะป๋าเนาะ เอาเพลงอะไรมาก็เปิดเลยป๋าเพลงอะไรมาขึ้นใน YouTube ก็เปิดเลยนี่ เอาฝากชุดนี้ก็แล้วกันนะครับสี่คูณสี่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโปรดีเด็ดที่อุบลราชธานีเอามาดูฝั่งนี้ครับนี่เราลองตากล้องใหม่ครับหามุมมาเองครับตอนนี้ <laughs> ลองมือกล้องใหม่นะครับอาจจะมีครัวขาบ้างต้องขออภัยลูกค้าที่ชมอยู่ทางช่องทางต่างของทางร้านด้วยนะครับวันนี้นะเอาป๋าวันนี้ป๋า โอ้ยป๋าตองนี่มาดูเสียงครับมานี่ ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้ครับนี่ครับเอฟเฟกต์แท้นะครับฟังเสียงครับเช็คเช็คเอามาเข้ามาดูใกล้ๆครับวันนี้ นะนี่เอฟเฟกต์แท้ครับเช็ค นี่ป๋านี่
ครับ
เช็คเช็คทดสอบสวัสดีครับทดสอบเนี่ยเอฟเฟกต์แท้ตัวนี้เสียงชัดนะป๋านะ
ครับครับ
นี่ครับป๋าลองพูดได้ป๋า
เทคเทคทดสอบเทคเทคครับ
โอ้โหเสียงชัดครับเสียงน้ำลาย <laughs> เอาฝากชุดนี้ก็แล้วกันสี่คูณสี่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโปรดีเด็ดที่อุบลราชธานีเอาฟังเสียงส่งท้ายนะครับ เอา ขอบคุณทุกการติดตามนะฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับสี่คูณสี่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะป๋านะป๋าเปิดเพลงอะไรมาป๋าเพลงอะไรมาก็เอาหมดนะป๋านะที่อยู่ที่มันดังขึ้นมานะป๋าเนาะ เอาขอบคุณทุกการติดตามนะครับ